ตกที่ไหนเนี่ย มีอยุธยา เอฟ ซี ยาสูบ เอฟ ซี แล้วก็ตราดนะครับเอาครับเกมเริ่มทางด้านสมุทรสงคราม บี ที ยู นะครับในชุดสีแดงนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนจะบุกจากขวาไปซ้าย ขณะที่กระบี่วันนี้ชุดสีเหลืองล้วนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา ทวิพงศ์ออกซ้ายสุดเปิดเข้ามาจับได้ตีลังกายิงโอ้ไม่ตรงครับลูกนี้
สุดแล้วครับของวัชรพงศ์สุวรรณครับ ดูกันอีกครั้งครับ จับบอลเห็นจะโดนบีบเลยพลิกยิงเลย
ก็อาจจะเล่นยากไปนิดนึงนะครับลูกนี้ ยังออกบอลไม่ได้ให้ริมเส้นอีกทีหนึ่ง เปิดมาหน้าประตูตวัดยิงทันทีโอ้โหไม่เต็มครับโอ้รัฐกิจให้มาตรงๆโอ้ยโดนกระแทกครับได้เป็นฟรีคิกครับทางลาบี้ โอ้ใบเหลืองด้วย
จังหวะนี้ดูจังหวะเติมขึ้นมาแล้ว คือใบเหลืองนี้ไม่ได้เหลืองเพราะไปทำฟาวล์นะครับเป็นผี
ตามเอาละครับจิ้มต่ออีกทีหนึ่ง บาโบเคาะคืนหลังกลับไปลองยิงไกลไม่ได้ลุ้นครับ ยิงติดกำแพงเก็บได้ยิงโอ้โหไปเข้ากลางประตูได้ยังไง
ไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยนะครับดูกันอีกครั้งครับ มีเดชยิงยัดแฉลกกำแพงโอ้โหไม่ล้ำครับสอดมาแล้วโอ้โห ตรงตัวครับ อ่าเสียดายครับ ดูครับเนี่ยหลอกมีเดชยิงติดบล็อกตามน้ำอืม อ่า
เอาทำเขาไม่ได้ตัดกลับมาโดนเลยครับ เจอเทียรี่อัดเข้าไปครับสมุทรสงครามขึ้นนำกระบี่แล้วนะครับตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์
นี่ครับเครี่ครับ ประตูที่สามของเขา
ไม่ได้ เจอเขาโต้มาทีเดียวหายเลยครับ
เนี่ยครับเทรี่โอ้ย เสียตำแหน่งครับอิทธิพลครับไปปล่อยให้ ดูครับลงมาไม่ทันเนี่ยปล่อยให้ตัดแล้วเข้าขวาข้างถนัดเลยครับมาเรียบร้อยสิครับแบบนี้
อะไรนะครับได้รับการตัดสินผู้ตัดสิน เปิดมายังมองดักว่าได้อุ้ยแฮนด์บอลเหรอครับ โอ้ยแฮนด์บอลก็จุดโทษสิครับทางด้านสุรศักดิ์ประจุทรัพย์
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะทิ้งยาวมาครับ มาจากทางซ้ายเลยนะครับของทางรัฐกิจ โอ้โหผู้ตัดสินเป่าเป็นแฮนด์บอลครับเนี่ยครับสัญญาณมือผู้ตัดสิน แตะไปที่ ข้อมือนะครับ เราก็ จังหวะนี้ยังยังชัดไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โอ้
โอ้มือขวา
มือครับมือครับ
วิ่งถอยไกลทีเดียวยิงลูกนี้โป๊ะปัด พุ่งถูกแต่ปัดไม่อยู่ครับ ตีคืนมาได้แล้วครับทางด้านกระบี่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เรียกว่า เน้นแรงครับจังหวะนี้ เบอร์นาร์ดเนี่ยแกพุ่งถูกทางด้วยนะครับแต่ว่าบอลมันแรงเลยก็เสียบตะข่ายไปเลย ดูครับยัดด้วยขวาโดนมือด้วยครับแต่ว่าปัดไม่ออก
ก็คืนกลับไปก่อนครับไมดะโอ้โหโดนอีกทีหนึ่ง ชักจะเข้าหนักมากขึ้นเรื่อยๆครับคราวนี้เป็นณัฐชัย เหลืองสิครับ ชุติพันธ์เหลืองแดงด้วยครับโอ้โห นั่นแหละครับไปยกเท้าขวางเขาทำไมครับ
แต่ผู้ตัดสินพิชิตเองก็ให้เร็วเลยครับ ดูกันอีกครั้งครับ
จังหวะนี้ไม่มีอะไรนะครับ
โอ้
ไม่น่าไม่น่า ถึงบอลครับไมดะยังไงดี คล้องไว้ก่อนแล้วก็เปิดย้อนกลับมาเอาบอลลงมาได้สมคิดยิงโอ้โห สกัดไม่ดี ทางด้านบาโบคือหลังกลับไปก่อน เปิดเข้าในมาแตะแต่งขวายิงตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสิบตัวนำสิบเอ็ดตัวนะครับเนี่ยแนวรับของกระบี่เนี่ยจับทางด้านณัฐชัยไม่อยู่สองสามทีแล้วครับที่สุดแล้วโดนจนได้ครับ
ชัยศรีสุวรรณนะครับประตูที่สองของเขาในฤดูกาลนี้ครับ โอ้วัยรุ่นและแข็งแกร่งครับ ดูกันอีกครั้งครับ นี่เล่นกันแค่สามคนนะครับบาโบเทียรี่และ ณัฐชัย ลุยไปดื้อๆครับ เนี่ยครับผู้เล่นกระบี่ยืนกันเต็มเลยครับ โอ้โหเนี่ยปล่อยให้ดวลกับเสาประตูอย่างนี้ก็ ลำบากครับแล้วไม่เหลือครับ สายต่อเนื่องนะครับเปิดเข้ามาลูกนี้มงไม่เข้ากรอบ
บอลไปเองเทียรี่ให้มารอโต้แล้วครับบาโบบาโบตัวต่อตัวนี่หยุดลำบากบาโบโดนเบียดเอาไม่อยู่เอาแล้วครับกระชากเข้าไปในกรอบโทษบาโบโดนทำฟาวล์
รัฐกิจ
โอ้โหไม่มีอะไรครับวิ่งไปนับแต่บางทีนับไม่ค่อยทันนะครับ เนี่ยครับจังหวะนี้ก็โอ้นี่ถ้าผู้ตัดสินเฮียบเฮียบก็เป็นจุดโทษได้นะครับเพราะว่าเอาไม่อยู่แล้วมีมือ ดูนะครับมีมือเหนี่ยวไหล่เนี่ยโอ้ยเป็นบางคน เป่าวีดเป็นจุดโทษไปแล้วครับเพราะเขาตัดในเหลี่ยมในได้แล้วบัง ครับโอ้โหลูกกลางอากาศนี่ยังกินสมุทรสงครามไม่ลง เซดูยิงไกลทันทีไม่ตรงครับ
ณัฐชัยศรีสุวรรณออก
เอาณัฐชัยศรีสุวรรณออกนะครับของสมุทรสงครามครับ
ส่งผู้เล่นหมาย ธนา บุญมีฤทธิ์ลงทำการแข่งขันครับ
เนี่ยครับส่งหมายเลขเก้าลงไปนะครับทางด้านสมุทรสงครามธนายุทธนะครับลงมาเล่นแทน ลาบี้ไม่ยิงคืนหลังกลับมา จับยาวไปเอง แต่ว่ายังได้อยู่ ใส่ลูกนี้จากนอกกรอบติดไม่ล้ำด้วยโอ้โหแล้วก็เอาคืนจนได้ครับ สองประตูต่อสองครับจากวัชรพงศ์สุวรรณ ว่าล้ำหน้าไหม
ดู ครับโอ้ยพอดีเลยครับพอดีครับ คนที่ยืนคนสุดท้ายของสมุทรสงครามเนี่ยเป็นอภิเชษนะครับยืนเข้ากันแล้วโอ้
คือกลายเป็นจับบอลแรกดีเลยครับเนี่ยหนีไปในตัวนะครับ ที่กระบี่ ลาบี้ยิงลูกนี้โอ้ โดนปัดออกไปครับเป็นเตะมุมโอ้โหนี่ยิงดีมากๆนะครับเนี่ย
ก่อน
ตวัดเข้าในนะครับ รัฐกิจยิงอีกทีโอ้โห super save อีกแล้ว โอ้ลูกยิงของสมคิดชำนาญสิทธิ์ไม่เป็นประตูครับ
จริงๆครับ ลูกนี้นี่ล็อกเข้าขวาข้างถนัดแล้วนะครับ
กลับมาก่อน ไม้ดับเปิดมาหน้าประตูโอ้ยจิ้มชนเสาโอ้โห ไม่ล้ำเหรอครับ
ดูอีกครั้งครับ เมียวดาเปิดมาแล้วสอดโอ้ยเสาใน ไม่เข้าครับ คือตรงนี้เนี่ยไม่เห็นว่าล้ำไม่ล้ำ
ใช่ครับแกลืมหรือเปล่าครับว่านี่มัน เข้านาทีที่แปดแล้วนะครับ เล่นแต่มุมสั้น ไม่ผ่านมีเดชคืนกลับไปที่อิทธิพลเปิดมาหน้าประตู เลยหมดแฮนด์บอล แล้วก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห หลังจากทดไปแปดนาทีครับ
เอาครับก็เป็นอันว่า กระบี่ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเสมอกับสมุทรสงคราม บี ที ยู ครับ สองประตูต่อสองครับ